ทั้งเขียวทั้งแดง ผู้ชม นี่ สวยไหม พริกแดงมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นิดจะมาทำคลิปเก็บพริกที่สวนของเราแล้วกันนะคะ มาอัปเดตสวนพริกของเราด้วยว่าสวนพริกปีนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ จริงๆนิดปลูกทั้งหมดสี่แถวนะคะ มีสี่สิบสี่ต้น นิดเก็บไปแล้วช่วงระยะหนึ่งที่ผ่านมานะคะ เก็บขายให้ลูกค้าไปแล้ว สี่สิบสอง กิโลแล้วทุกคน แต่ว่ามันก็ยังเหลือเยอะมากๆนะคะ ยังดกมากๆด้วยค่ะ วันนี้มีออเดอร์ทั้งหมด หก กิโลนะคะ ก็เลยจะมาเก็บพริกแล้วก็อัปเดตเรื่องการทำใบขับขี่ของนิดด้วยนะว่า ไปถึงไหนแล้วนะคะ ถ้าใครติดตามในทางแพลตฟอร์มอื่นๆ อย่างเช่น Facebook นะคะ ก็จะพอทราบข่าวสารกันแล้วนะคะ ว่านิดทำใบขับขี่ไปถึงไหนเนาะ แต่ว่าใน YouTube ยังไม่ได้อัปเดตเลยนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาทำคลิปอัปเดตเรื่องใบขับขี่ด้วย แล้วก็เก็บพริกไปด้วยนะคะ มา มาช่วยกันเก็บค่ะ ปกติก่อนหน้านี้นะคะ นิดไม่ได้เก็บแบบว่าเด็ดแบบนี้เนาะ ก็จะเก็บเป็นเม็ดเป็นเม็ดไปนะคะ แต่ว่าตอนนี้มันจะเข้าหนาวแล้วนิดก็เลยว่าจะเก็บทั้งหมดเท่าที่จะทำได้นะคะ เพราะว่ามีลูกค้าที่สั่งพริกเขียวด้วยพริกแดงด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจพริกก็สั่งได้นะคะ โลละสิบแปดฟรังเท่านั้นค่ะ ปลอดสาร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ นี่ปลูกเองกับมือนะคะ อัปเดตเรื่องใบขับขี่สักนิดนึงนะคะ หลายคนคงจะติดตามอยู่เนาะ ตอนนี้นะคะ วันนี้วันที่สิบ สิบหกตุลาเนาะ วันที่นิดถ่ายคลิปนี้นะคะ วันที่สิบหกตุลา นิดสอบผ่านแล้วนะคะ ทุกคนสอบผ่านข้อเขียนแล้วเนาะ ทำ ทำข้อสอบข้อเขียนของใบขับขี่สวิตผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ นิดสอบไปเมื่อวันที่สิบเอ็ดตุลาคมค่ะ ก็ เป็นการสอบครั้งแรกก็ผ่านเลยนะคะ ในเวอร์ชันภาษาฝรั่งเศสค่ะ ดีใจมากๆ ตอนแรกก็ยังงงตัวเองอยู่ว่า ยังบอกตัวเองอยู่ตลอดว่า เอ๊ะ เราจะทำได้จริงหรอ มันภาษาเราก็ไม่ได้เก่ง เราก็ได้ไม่ได้อ่านได้ขนาดนั้นนะคะ สะกดจิตตัวเองอยู่ตั้งนานว่าคงสอบไม่ได้หรอก แต่พอมาลองทำจริงๆ มันก็สอบได้นะคะทุกคน วันที่นิดไปสอบก็นิดไปสอบบ่ายสามสิบห้า มีคนสอบทั้งหมดประมาณยี่สิบ ยี่สิบห้าคนในห้องสอบเดียวกันเนาะ นิดใช้เวลาในการสอบ สิบแปด นาทีค่ะ ก็ข้อสอบทั้งหมด ห้าสิบ ข้อนี่ทำได้ สี่สิบเจ็ด ข้อ ก็ถือว่าผ่านนะคะ ต่อไปนี้ก็ต้องหัดขับจริงได้เลยค่ะ นี่ก็ลองหัดขับมาแล้ว สองวันนะคะ ก็ ลองหัดขับแถวเนี้ยค่ะ ใกล้ๆบ้านนี่แหละค่ะ ใน ไร่ผลไม้จะมี ถนนที่แบบว่าโล่งๆไม่ค่อยมีรถนะคะ ในถนนในไร่เนาะ ก็ลองไปหัดขับตรงนู้นก่อน วันแรกที่นิดไปลองหัดขับ ป๊าป๊าบอกว่า โอ๊ย ฉัน ฉันรู้สึกว่าคน คนเดินยังเร็วกว่าเธอขับรถอีกนะ ก็ค่อยๆไปนะคะ เพราะนิด จริงๆนิดเคยไปเรียนขับรถมาแล้วที่เมืองไทย แต่ว่ามันไม่ได้ขับนานมาก น่าจะ ห้าปี ห้าหกปีได้แล้วที่นิดไปเรียนขับมา แล้วก็ไม่ได้ ไม่ได้ขับจริงเลยนะคะ มันก็ลืมเนาะ แล้วก็มันก็ ตื่นเต้นด้วยแหละ พอลองหัดวันแรกก็ไปช้าๆนะคะ ยังไม่กล้าขึ้นถนนใหญ่ ขับแค่ถนนในไร่ก่อน พอวันที่สองก็เริ่มจะกล้าขึ้นถนนใหญ่นะคะ แต่ไม่ได้ขับเร็วมาก ก็เข้าวงเวียนหัด อ่า หัดเบรก หัด control รถจับพวงมาลัยให้ชินนะคะ ส่วน อ่า ใครที่ติดตามเรื่องร้านกาแฟนะคะ ว่าไปถึงไหนแล้ว รอ รอชมอยู่สรุปแล้วตัดสินใจยังไงนะคะ ก็ ตอนนี้นะคะ นิด คุยกับผู้รับเหมานะคะ ผู้รับเหมาที่ ทำร้านกาแฟให้นิดเนาะ ก็สรุปแล้วก็เปลี่ยนแบบนะคะ เป็นบ้าน สามห้องนอน สองห้องน้ำนะคะ เป็นบ้านปูนนี่แหละค่ะ เปลี่ยนแบบไปลงที่ชะอำนะคะ เปลี่ยนแบบไปทำบ้านให้คนเช่าที่ชะอำ ตอนนี้ผู้เช่าก็มีแล้วค่ะ มีเพื่อนที่รู้จักกันเขาอยากขอเช่าเป็นรายปีนะคะ ก็ ตกลงกับผู้รับเหมาแล้วก็เซ็นสัญญาเรียบร้อยนะคะ เปลี่ยนแบบไปทำที่ชะอำ ตอนนี้ก็ขออนุญาตก่อสร้าง ก็คือถ้าสมมุติว่าทุกอย่างโอเคก็น่าจะเสร็จช่วง เดือนกุมภามีนาปีหน้านะคะ ถ้าช่วงนั้นเสร็จนิดก็คงได้กลับไทยช่วงนั้นค่ะ เพื่อที่จะไป ตรวจบ้านรับบ้านนะคะ ส่วนร้านกาแฟนิดสั่ง ซุ้มศาลาไม้ไผ่มาแล้วทั้งหมด หนึ่งสองแปดหลังนะคะ ที่สั่งซุ้มไม้ไผ่มาแล้วแปดหลังก็ เอามาลงเรียบร้อยแล้ว ช่วงนี้ก็เมืองไทยหน้าฝนเนาะ ก็ยังไม่ได้ทำอะไรมากมายนะคะ ส่วนบ่อที่ขุดไว้นี่ก็เอาปลามาลง เยอะอยู่ค่ะ เอาปลามาลงเลี้ยงนะคะ แล้วก็ซุ้มศาลาก็ ยังไม่เข้าที่เข้าทางนะคะ ยังตั้งตั้งเรียงไว้ก่อนทั้งหมดแปดหลัง รอให้ อ่า ฝนซาซาก่อนนะคะ นิดก็จะให้ช่างมาทำฐาน ศาลาให้เข้าที่เข้าทางนะคะ แล้วก็ ปลูกต้นมงต้นไม้อะไรไว้นะคะ จัดสถานที่เตรียมปลูกดอกมงดอกไม้ต้นไม้ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ได้รีบแล้วนะคะ เพราะว่ายังไม่มีใครที่สามารถดูแลแทนนิดได้เนาะ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็ทำค่อยๆทำไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้ก็เอาบ้านที่ชะอำให้เสร็จก่อน แล้วก็ให้คนเช่าเรียบร้อยเข้าที่เข้าทางนะคะ เสร็จจากตรงนี้แล้วก็ค่อยว่ากันเรื่องร้านกาแฟอาจจะไม่ได้ทำเป็น เอ่อ คาเฟ่แบบเป็นกิจลักษณะนะคะ อาจจะทำเป็นขายแบบ ขายน้ำขายเครื่องดื่ม ขายส้มตำขนมจีนบ้านๆอาหารบ้านๆเรานะคะ กับบรรยากาศท้องทุ่งนาบ้านเรา ประมาณนี้ค่ะ คงจะทำ ลักษณะแบบนี้ซะมากกว่านะคะ อย่างที่ทุกคนพูดก็มันก็จริงนะคะ มีมีคนนึงคอมเมนต์ว่า นิดห่วงอะไรที่เมืองไทยทำไมถึงอยากกลับไปเมืองไทยนะคะ ก็ต้องบอกว่ามันคงเป็นเพราะจิตสำนึกของนิดที่แบบเราก็เกิดที่เมืองไทยเนาะพ่อแม่ก็อยู่ที่เมืองไทย พี่น้องทุกคนก็อยู่ที่เมืองไทยเนาะเราก็ครึ่งชีวิตอยู่ที่เมืองไทยนะคะ ก็จะมีความผูกพันเยอะกว่าที่นี่ ก็เลยมีความฝันว่าอยากกลับไปอยู่บ้านเราแบบ ปลูกผักปลูกดอกไม้นะคะ แต่ จากที่ ชั่งใจดูแล้วตัดสินใจดูแล้ว แล้วก็ถามน้องปั้นเรียบร้อยแล้วว่า อยากจะกลับไปอยู่เมืองไทยไหมนะคะ น้องปั้นก็บอกว่าไม่ได้อยากกลับ เพราะว่าเขาก็มีสังคมที่นี่มีเพื่อนที่นี่แล้วเรียนที่นี่ได้ภาษาที่นี่แล้วนะคะ ก็ ไม่รู้จะกลับไปเริ่มต้นยังไงเนาะก็อยากจะอยู่ที่นี่มากกว่า พอลูกยืนยันคำนั้นนะคะ แล้วก็จากที่ทุกคนบอกว่านิดควรจะอยู่เพื่อลูกไปก่อน ควรจะหาอะไรทำที่นี่อย่าเพิ่งไปลงทุนอะไรมากที่เมืองไทยนะคะ นี่ก็เลย เหมือนกับว่าเริ่มตั้งสติได้ก็เออจริงๆทุกคนพูดมันก็ถูกนะคะนิด ไม่รู้จะห่วงอะไรนักหนาจริงๆพ่อแม่แกก็ พออยู่ได้ยังไม่ได้แก่งอมจนถึงขนาดว่าไปไหนมาไหนไม่ได้นะคะ แกก็ยังมีความสุขของแกปลูกผักปลูกต้นไม้แล้วก็ ส่วนน้องชายนะคะ นี่ก็ลงทุนทำฟาร์มควายให้เขานะคะ ตอนนี้ก็งานก็แทบจะล้นมือ สำหรับฟาร์มควายอยู่แล้วนะคะ ก็ถ้าเพิ่มร้านกาแฟมาก็คงจะเยอะเกินไปคงไม่มีใครที่จะพอดูได้นะคะ ก็เลยตัดสินใจว่างั้นนี่ก็เปลี่ยนมาทำใบขับขี่เนี่ยค่ะ เพื่อที่ว่าอาจจะหางานทำปีหน้าหรืออาจจะมี plan อะไรที่นี่จะทำที่นี่ในปีหน้านะคะ แต่ก็รอติดตามแล้วกันค่ะทำใบขับขี่ให้สำเร็จก่อนเสร็จแล้วนี่ก็มีแผนว่าจะไปเรียนนะคะ ไปเรียน ไปเรียนหลักสูตรผู้ประกอบการนะคะ เหมือนกับว่าถ้าเราเรียนจบ หลักสูตรนี้แล้วเราสามารถเปิดร้านได้ทำอะไรได้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้นิดยังว่างอยู่ก็เลยคิดว่าอยากจะไปเรียนไว้เผื่อว่าอนาคตข้างหน้าเราได้ทำนู่นทำนี่มันก็จะ เป็นผลดีต่อเราในช่วงช่วงที่เรา ว่างอยู่ตอนนี้นะคะทำหาอะไรทำหาความรู้เพิ่มเติมค่ะ ไปทีละอย่างสอบใบขับขี่ได้แล้วค่อยว่ากันว่าเออจะทำอะไรต่อไปนะคะ แต่ที่แน่ๆตอนนี้ไปไปฝึกขับนิดยังไม่ไม่เก่งนะคะ ยังไม่กล้าที่แบบ จะขับเร็วมาก ยังไม่ มั่นใจ ในการขึ้นถนนใหญ่สักเท่าไหร่นะคะ ก็คงต้องเอาตรงนี้ให้ได้ก่อน ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะ หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่านิดไม่ได้ทำงานที่ร้านอาหารแล้วนะคะ จริงๆนิดมีแผนว่าจะทำงานร้านอาหารประมาณ สองถึงสาม ปี ก่อนเพื่อที่จะทำอย่างอื่นนะคะ แต่สรุปแล้วก็คือ นิดมีอะไรให้ต้องทำเยอะมากนะคะ แล้วก็ เรื่องระบบร้านอาจจะ ยังไม่ ไม่ สอดคล้องกับการใช้ชีวิตของเรานะคะ นิดก็เลย ขอลาออกแล้วก็ขอหยุดไว้ก่อนเพื่อที่จะมาทำภารกิจของตัวเองให้สำเร็จนะคะ ทำใบขับขี่ให้สำเร็จแล้วก็อาจจะเป็น โปรเจกต์ในปีหน้าที่จะมีอะไรที่ทำที่ประเทศสวิตค่ะ แล้วก็ทำบ้าน ทำบ้านที่ชะอำให้เสร็จ ป๊าป๊าปีนี้แกก็ ไม่ค่อยสบายนะคะ ปีนี้แกรู้สึกว่าเหมือนกับว่าร่างกายไม่ค่อยจะ ดีสักเท่าไหร่นะคะ นี่ก็เลยคิดว่าเอองั้นก็หยุดการทำงานไปก่อน เอาหน้าที่ของตัวเองให้ให้มันเข้าที่เข้าทางก่อนนะคะ ค่อยว่ากัน แต่ก็ได้ประสบการณ์ค่ะ กลับไปทำงานนี่ก็ได้ประสบการณ์ทำให้เราได้เห็นอีกมุมมองนึงในการใช้ชีวิต เห็นอีกมุมมองนึงในการ สร้างอาชีพสร้างรายได้ในต่างแดนนะคะ ก็เป็นโอกาสที่ดีที่ได้เรียนรู้ในหลายๆอย่างที่เรา ไม่เคยทำมาก่อน ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีค่ะ เมื่อวานนี้เป็นวันเกิดน้องปั้นวันที่ สิบห้า ตุลาทุกคนนิดก็ไม่ได้ถ่ายคลิปเลยนะคะ เพราะว่าปีนี้เขาก็โตเป็นหนุ่มแล้ว ปีนี้ สิบเจ็ด ปีนะคะ ก็ไม่อยากเข้ากล้องแล้ว ไม่อยาก เหมือนกับว่า ไม่อยาก แชร์ไลฟ์สไตล์ชีวิตของตัวเองลงสาธารณะแล้วนะคะ ก็อยากเป็นอยาก อยู่ส่วนตัวเหมือนฝรั่งทั่วไปแล้วทุกวันนี้นะคะป๊าป๊าแกก็ไม่ค่อยเข้ากล้องอย่างที่ทุกคนทราบกันมาเนาะ นี่ก็เลยไม่ค่อยมีคอนเทนต์ที่จะถ่ายอะไรสักเท่าไหร่นะคะ ทุกวันนี้ก็ทุ่มเทให้ครอบครัว ทุ่มเทให้งาน แล้วก็ภารกิจหน้าที่ที่เราต้องทำค่ะ พริกปีนี้งามมากจริงๆค่ะ เหลือเยอะเลยขนาดนี้เก็บไปแล้ว สิบสอง กิโลนะคะ เดี๋ยวให้ดูเนี่ยค่ะ มีแค่สี่แถวจริงๆ ปลูกแค่สี่แถวเอง แต่ว่า ผลผลิตปีนี้ได้เยอะมาก นี่นี่ ลูกค้าก็ส่งรีวิวมาเยอะเลยนะคะ ว่าพริกปีนี้งามมาก เม็ดแดงสวยมากนะคะ และที่สำคัญคือปลอดสารพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ นิดเป็นคนปลูกเองกับมือค่ะ ประมาณนี้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวนิดจะเก็บพริกเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวถ้าคุยต่อก็คงจะคลิปจะยาวเกินไป บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ไว้มาอัปเดตในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็คงจะขอลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย นี่แหละค่ะทุกคนพริกที่เก็บได้นะคะหนึ่งตะกร้านี่ก็เยอะอยู่นะคะ ใช้เวลา สองชั่วโมงนะคะ มาดูกันว่าได้กี่กิโล นี่ หักตะกร้าออกไปกิโลครึ่งนะคะ ก็จะได้เก้ากิโลค่ะทุกคน ดูเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ยังเหลืออีกเยอะเลย เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันนะคะว่าทั้งหมดพริกในปีนี้ได้กี่กิโลนะคะ แต่ที่แน่ๆคือขายไปแล้วสี่สิบสองกิโลนะคะ แล้วก็เก็บวันนี้ก็เก้ากิโลค่ะ เดี๋ยวจะไปเก็บเพิ่มเติมนะคะ งามปลอดสาร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ